น่าสนใจ จุดหนึ่งที่จะชวนไปดูก็คงเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ จุดหนึ่งค่ะ ไปกันที่ริมแม่น้ำมูลนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ คุณ สิริโชคประเสริฐสันเทียเป็นนักข่าวพลเมือง CSD จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปักหมุดรายงานภาพนี้เข้ามานะคะครัวกลางช่วยเหลือผู้อพยพและผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยอาสาสมัครชุมชนป้องกันภัยพิบัติอุบลราชธานีค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่เขาไปช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ อยากจะชวนดูภาพเคลื่อนไหวบรรยากาศในพื้นที่ตั้งรับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ แบ่งหน้าที่กันคนละไม้คนละมือจริงๆค่ะ ตั้งแต่คิดเมนูอาหารเตรียมวัตถุดิบไปจนถึงช่วยกันปรุงช่วยกันล้างทำความสะอาดนำใส่กล่อง แล้วก็ไปแจกจ่ายยังเครือข่ายชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากแม่น้ำมูล เอ่อเขาท่วมบ้านเรือนแล้วนะคะ เพราะว่าจุดนั้นอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำค่ะ อาสาอชปพบอกว่าในช่วงน้ำท่วมครัวกลางนี่แหละมีความสำคัญอย่างมากที่จะทำให้ชาวบ้านได้กินอาหารที่สุกใหม่ มีความหลากหลายของเมนู เรื่องนี้เป็นอีกปัจจัยนะคะที่ช่วยผ่อนคลายความเครียดของคนที่อยู่ในศูนย์พักพิง ซึ่งทั้งหมดนี้แม้ว่าจะต้องมีการจัดการเพิ่มเติมค่ะ แต่ว่าอาสาสมัครต่างๆก็ยินดีที่จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาดูแลสมาชิกที่กำลังได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์น้ำขึ้นนะคะ ช่วงปลายปีแบบนี้ค่ะในหลายพื้นที่ก็เผชิญสถานการณ์เดียวกันก็คือฝนตกหนักนะคะ และเชื่อว่าคุณผู้ชมในหลายจุดก็อยากจะมีครัวกลางแบบนี้ไว้ใกล้บ้านค่ะ